สวัสดีค่ะทุกคน มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะสำหรับสายลุยคลองมะเดื่อ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำเนาะค่ะ เฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่ง ว่า ลุยกันส่ำใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ลุยแบบสมบุกสมบันเนาะค่ะ ทุกคลองทุกด่านเลยค่ะที่ผ่านค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ สภาพเนาะค่ะ ทดสอบสมรรถภาพรถไปในโตนำ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะบรรยากาศรอบๆบรรยากาศ ภายในคลองมะเดื่อเนาะค่ะ จุดที่เฮาอยู่นี่ก็อยู่ที่คลอง2เนาะค่ะเฮาบ่ได้เข้าไปถึงคลองที่3เนาะค่ะ อันนี้คลอง2สวนสุนันท์เนาะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นเนาะค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติเสียงน้ำเสียงลมเนาะค่ะ ลมนี่เย็นตลอดมื้อเลยค่ะจนค่ำ ธรรมชาติลมเย็นขนาดค่ะ ไผทันได้ลองมาก็ ลองมาเบิ่งเด้อค่ะ แต่ก็จะต้อง เช็กสภาพรถก่อนมาเนาะค่ะ รถต้องอึดต้องทนรถต้องแข็งแรงเนาะค่ะ น้ำนี่ไหลมาจากเทือกเขาดงพญาเย็นเด้อค่ะ เย็นจับใจเลยค่ะน้ำ เมื่อเฮ็ดกิจกรรมอิหยังเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ได้เวลาเก็บข้าวเก็บของเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คลิปของวันที่15เนาะค่ะ15ตุลาคม เราจะเตรียมเก็บของเพื่อจะเดินทางกลับเนาะค่ะ เป็น ภารกิจสุดท้ายเนาะค่ะ เก็บเต็นท์เนาะค่ะ เก็บฟลายชิป เก็บข้าวเก็บของเนาะค่ะ กะสิแลเบิ่งวุ่นๆวายแหน่เนาะค่ะ เวลาเก็บ อุปกรณ์เก็บข้าวเก็บของเนาะค่ะ ก็พอๆกันกับตอนกางเต็นท์ล่ะเนาะค่ะ กับตอนที่เรากาง แต่ก็บ่ใช่ปัญหาเนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวออกแนวธรรมชาติเนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติ แต่ก็สิ ลำบากใจอึดอัดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มันบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เนาะค่ะ แต่สำหรับคนที่รับได้ก็ ลองเข้าไปสัมผัสเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คลองมะเดื่อเนาะค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ นักท่องเที่ยวก็หลายเด้อค่ะ แต่ละรอบสัปดาห์ที่เป็นของวันหยุด ก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามา ส่วนมากรถที่เข้ามาก็จะเป็นพวกโฟร์วีล พวก 4x4 เนาะค่ะ หรือรถแต่งแบบที่เพิ่นยกสูงเนาะค่ะ ที่แบบว่า ยกหนีระดับน้ำเนาะค่ะ ช่วงที่เราเก็บเต็นท์นี่ก็ลมก็แรงเด้อค่ะเด้อ ลมแรงลมเย็นอยู่ ก็บ่ร้อนเนาะค่ะ ก็มีลมพัดมาแหน่เป็นระยะระยะเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ การเก็บเต็นท์ของเราเนาะค่ะก็บ่ยากค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้พับยากเนาะค่ะเนาะ มันขามันมีตัวล็อกแล้วมันก็มีตัวปล่อยมันอยู่เนาะค่ะ แต่ก็สิยุ่งยากเวลาพับเข้าเท่านั้นน่ะนะคะ คันคนถนัดแล้วก็เก็บคราวเดียวเนาะค่ะ คนที่คุ้นเคยอยู่แล้วกับการกางเต็นท์เนาะค่ะ เก็บๆพับๆม้วนๆแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะมีกระเป๋ามันเนาะค่ะ เราก็ยัดใส่กระเป๋า ยัดใส่ถุงผ้ามันเนาะค่ะ เก็บเต็นท์เก็บผ้าใบเสร็จก็เหลือไฟชิปเนาะค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นไฟชิปค่ะ เราก็มาเก็บไฟชิปกันต่อเนาะค่ะ ปลดไฟชิปลงค่ะ สิมีเสาหลักมีเชือกเนาะค่ะ อุปกรณ์บ่ได้มากมาย ผู้ใดอยากมาลองเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ การกางเต็นท์ การเฮ็ดแคมป์สนามแคมปิ้งเนาะค่ะ ก็ม่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนาะค่ะ ไฟล์คลิปของเรามันเป็นรูปผีเสื้อเนาะค่ะ เราก็ต้องหาจับมุมให้มันได้เนาะค่ะ ว่าผีเสื้อมันไปลายใดเนาะค่ะ พอได้มุมแล้วเราก็เก็บพับพับพับม้วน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 เนาะค่ะ เหมือนคือเราเก็บเต็นท์ค่ะ คือกันค่ะ มีกระเป๋ามันเนาะค่ะ เราเก็บเสร็จพับเสร็จเราก็ม้วนใส่กระเป๋ามันน่ะ ก็เก็บอุปกรณ์ เก็บเชือก เก็บขาตั้งมานำเนาะค่ะ ใส่ถุงนำกัน เก็บเสร็จก็ได้เวลาจัดของขึ้นรถเนาะค่ะ จัดระเบียบเทิงรถค่ะตอนนี้ ก็โชคดีแหน่เนาะค่ะ มื้อที่เรามาบ่มีฝนเนาะค่ะ แต่ก็ลมแรงอยู่ค่ะ อากาศก็เย็นหมดมื้อค่ะ ตั้งแต่มื้อไปจนมื้อกลับเนาะค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ ผ้าปูเฮาเนาะค่ะ เขย่าดินแหน่เนาะค่ะเนาะ ดินมันหลายเนาะค่ะ ฝุ่นหลาย พับเรียบร้อยก็เก็บเข้ากล่องเนาะค่ะ ให้เรียบร้อย บ่ต้องเกะกะเนาะค่ะ โต๊ะกับเก้าอี้มันสามารถพับใส่นำกันได้ จัดการเก็บให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ได้เวลากลับแล้วเนาะค่ะ ก็สิข้ามน้ำคืนเนาะค่ะ ข้ามคลองคืน ลุยทั้งไป ลุยทั้งกลับเนาะค่ะ เบิ่งเอาโลดค่ะ เส้นทาง อึดบ่อึด
เฮ้ย คันนี้ขึ้นก่อน
ทนบ่ทนเนาะค่ะ สมรรถภาพรถดีบ่ บ่ดี รู้เลยค่ะ ความท้าทายเนาะค่ะ ผู้ใดมักท้าทาย มักทดสอบ มักลุยเนาะค่ะ ก็มาลองเบิ่งเด้อค่ะ
เดี๋ยว
แต่ละคันนี่สุดยอดเลยค่ะ ลุยกันแบบสุดๆเนาะค่ะ สายลุยห้ามพลาดเด้อค่ะเด้อ มาลองเบิ่งเด้อค่ะ ก็ฮอดเวลากลับแล้วนะคะ เฮาก็จะออกจากคลอง 2 ไปสู่คลอง 1 เนาะค่ะ เส้นทางก็เช่นเคยเนาะค่ะ ทุลักทุเลเนาะค่ะ คลองน้ำคลองหินเนาะค่ะ สภาพเช่นเดิมกับที่เฮาเข้ามาเนาะค่ะ ธรรมชาติสร้างมาเนาะค่ะ แต่มนุษย์เฮาก็ต้องอยู่ให้ได้กับธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนาะค่ะ ต้องรับมือให้มันได้ ช่วงนี้ก็ยังมีน้ำไหลผ่านตลอดเนาะค่ะ ก็จะมีเป็นบางช่วงที่น้ำมันสิแห้งเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ คลองมะเดื่อนะคะ นครนายกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ